ครับพบกับผมช่องสายฝนมาแล้วนะครับ วันนี้เราสิมาตลาดแลงคลองถมอำเภอสุวรรณภูมินะครับ เราสิมาหามึงไออาหารพื้นบ้านครับผมพวกกุ้งพวกหอยครับ ไปกินกับตำบักหุ่งครับผม เมืองลาวจะมีอาหารพื้นบ้านหลายบ่ครับ ดูนะครับ ค่อยเข้าไปกับวัดอุณหภูมิเหมือนกันครับไอแมสเข้าตลาดเลย บรรยากาศยามแลงครับผม โอ้ผักสดๆเลยครับ
ซื้อน้ำชาใน
ครับผม มีเหรียญพินครับผม แผงลอตเตอรี่เต็มเลยครับผู้ใดมักเสี่ยงโชคครับผม ที่ตลาดคลองถม อำเภอสุวรรณภูมินะครับวันอาทิตย์ครับผม อาหารหลากหลายเลยครับ หอยแมงภู่มันจะแซ่บเหรอ <laughs> ครับผมในบัวครับผมในบัว นะครับ ครับผมผักบ้านๆเลยครับ ครับผม ครับผม ครับผมต้มวัวก็มี ผม <laughs> มีหอดน่องงัวครับผมน่องงัวครับโลละ250น่องวัว ปลาเป็นสามาใหม่ครับปลาช่อนปลาคอปลาดุกครับผม กุ้งฝอยก็มี ครับผม อาหารทะเลก็มีครับอาหารทะเล ครับผม หน่อไม้ดองหน่อไม้ส้มก็มี
กินอีหยังเป็นอีหยัง
ครับผมอาหารพื้นบ้านครับผม โอ้ไก่บ้านครับผมบักมี่ก็มี ครับผม ดอก ครับผม โอ้ไปหากับปูนาครับ ตกแม่มันตก <laughs> กับปูนา กับปูโอเค <laughs> ในบกครับของหากินยากครับในบก ครับผม หอยก็มีครับ แมลงดา ปลาครับ หลากหลายครับผม ช่วงนี้นะ ปลาบ้านออกครับผมมึง
น้ำเห็นเอ็มลอยอยู่หัน
ปลาคอตัวบักใหญ่เลยครับ
เออมาเอา
แซ่บ ครับผม ช่วงนี้ปลาบ้านออกครับผม ปลาช่อนใหญ่ เดี๋ยวไปเมืองพักบ้านพักสวนกันมีครับ เอียนโลจักบาทเนี่ยแม่ อ๋อ โล200นะครับเนี่ยปลาไหลครับเอียน
บ่ค่อยมีล่ะจ้ะเย็นนี้แต่เงียมันก็หายากยาก
<laughs> อันนี้เพิ่นอันนี้เอียนสาบ่ครับเพิ่นใส่
ใส่ตุ่มจ้ะ
อ๋อใส่ตุ่มนะครับเนี่ยเอียนใส่ตุ่มมา ครับผมโอ้อาหารหลากหลายครับผม
คือสิไม่ขายจะตุ่ม เออ ถ้ากันผู้ใดไหน
ไข่มดแดง ไข่มดแดงครับกองละจักบาทนี่แม่
50ค่ะ
เทิงผักเทิงหยังก็อันนี้บ่ครับ
จ้าร่วมกัน50
อืมครับผมอาหารอีสาน
ใช่เพิ่นมีแต่อยู่เทิงบ่
ครับผมไข่มดแดงครับผมแกงไข่ปลา
นึกว่าแม่นนั่น
กองละ50 บาทเลยนะครับ
น้อยๆจ้ะ หากว่าอันนี้มันสิใส่แบบ
โอ้อาหารพื้นบ้านหลากหลายครับของป่าก็หลาย
ไหน
ครับผม
นี่50 บาท
ครับผมท่านผู้ใดแวะมาทางอำเภอสุวรรณภูมิแวะเมืองตลาดแลงยามแลงวันอาทิตย์ก็ได้นะครับ ของป่าหลากหลายครับผม ฝากติดตามช่องสายฝนมาแล้วนะครับขอบคุณครับ